สวัสดีค่ะพี่ลุงวันนี้พี่ลุงทำอะไรให้น้องๆกินคะ
ทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำจ้า
สูตรไหนคะ
สุโขทัย
สูตรสุโขทัยอีกแล้วเหรอคะ
สุโขทัยมาอีกแล้ว
โอ้จะได้แซ่บอีกแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ลวกของก่อนนะพี่ต้องทำเครื่องปรุง
โอเค อันนี้เตรียมน้ำไว้ลวกเส้นเนาะ
ลวกเส้นลวกผัก
โอเคลวกเส้นลวกผัก
แล้วก็
อันนี้เราโอ้โหดูจานนี้พี่น้องจ๋า
อันนี้เครื่อง
เครื่องครบเลยใช่ไหมวันนี้
หมูแดงลูกชิ้นเส้น
อือหือ
ใส่เลือด
เส้นนี้เส้นสดเลยใช่ไหมคะ
เส้นสดเส้นเล็ก
โอ้เส้นห่อเท่าไหร่นี้พี่ลุง
8 แพ็ค50
8 แฟง 50
8 30 8 2 6 3 24 200 4 300
เท่าไหร่นี่ก็ 300กว่า 300อ่ะเนาะ
แพ็ค
อือหือ300 บาทนะคะแพ็คหนึ่งนะคะมันมาไกลเนาะ
6แพ็คก็600
เออ2 แพ็คนี่600นะคะที่นันทนาการจาก
เผื่อเอาไว้กินแห้งของ
รุ่งอรุณนะคะอันนี้เส้นสดเด้อพี่น้องมันเลยแพงเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อยากกินเส้นสดเนาะมันแซ่บ
เย็นขนาดเมื่อวานไม่มีให้มีเนาะ
เฮาก็เตรียมผักเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะอยู่ร้านอาหารไทยเนาะ ก็ได้กินเบิดทุกอย่างทุกแนวอาหารเหนืออาหารลาวอาหาร อีสานเนาะพี่น้อง เออ มื้อนี้ เฮาก็สิมากินก๋วยเตี๋ยว สูตรแม่รุ่งอรุณอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสุโขทัยนะคะ อันลวกเส้นมาพี่ลุงน้องสิจับใส่ซอย เดี๋ยวหนูจับใส่ให้พี่ลุง ไป
โอ้ลืมกระเทียมเจียวราดที่โต๊ะ
เออไปราดที่โต๊ะเอากระเทียมเจียวเบิ่งพี่น้องไปตะกินบ่คะอันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำนะคะ แต่แสบเนาะ ขนาดลาบปากอีกแล้วพี่น้องจ๋า เห็นบ่คะ น่ากินมากค่ะ เนาะเฟิร์น
อะไรของเฟิร์นบัดนี้
น่ากินมากเลยนี่ของเฟิร์นเนี่ยลูก
อันนี้นะ
เออ
มันคือใหญ่แท้แล้ว
เอาก็จัดให้เต็มที่เลยลูกกินให้หมดนะจะได้มีแรงทำงาน
โอ้ อันนี้ของ
เจ๊บเจ๊บ